สิริอีกไม่กี่วันก็สงกรานต์แล้วนะ
แล้วไง
อ้าวสงกรานต์เราก็ต้องคุยกันเรื่องสงกรานต์เผื่อเพื่อนๆเขาอยากรู้ว่าสงกรานต์มันเป็นมายังไง
ใครเป็นเพื่อนมีเพื่อนกับเขาด้วยเหรอมีคนคบด้วยเหรอ
สิริเพื่อนฉันเยอะจะตายเธอจะดูถูกฉันเกินไปแล้ว
ดูถูกดีกว่าดูผิดนะ
เหรอจะเข้าเรื่องได้หรือยังสงกรานต์นี่เรื่องสงกรานต์นี่จะรู้เรื่องหรือเปล่าชาตินี้
งานวิจัยของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อำพล นววงศ์เสถียรเปิดเผยว่าประเพณีสงกรานต์ไม่ปรากฏชัดว่าเกิดขึ้นเมื่อใดชนชาติไทยรับเอาประเพณีสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่มานับพันปีแล้ว แต่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่ามีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาซึ่งปรากฏอยู่ในกฎมณเฑียรบาลสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถซึ่งเป็นพิธีการเกี่ยวกับการตัดจากปีเก่าขึ้นสู่ปีใหม่ สำหรับประเพณีสงกรานต์ที่สืบทอดในประเทศไทยมีสองแบบคือประเพณีสงกรานต์ของหลวงเรียกว่าการพระราชกุศลสงกรานต์และประเพณีของราษฎรที่จัดกันในท้องถิ่นต่างๆทั่วทุกภาคของประเทศไทยซึ่งจะจัดในวันที่ 13-15 เมษายน มีกิจกรรมที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นประเพณีคือผู้ที่นับถือศาสนาพุทธจะมีการสรงน้ำพระพุทธรูปและไปทำบุญที่วัดมีการแสดงความกตัญญูทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และ